ถ้าต้องการให้จิตสะอาดไวๆ จิตสะอาดมากๆก่อนภาวนาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หาทางตัดกังวลในร่างกายเสียก่อน ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเรา มันมาจากร่างกายตัวเดียว ความหิวเป็นทุกข์เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิว ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นทุกข์ก็เพราะมีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หนาวไม่ร้อน ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรามีร่างกาย ถ้าไม่มีร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี ความปรารถนาไม่สมหวังเกิดขึ้นก็เพราะเรามีร่างกาย ความตายเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายก็รวมความว่า ความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่ปรากฏกับเราก็คือมีร่างกาย ถ้าเราต้องการความสุข ก็ต้องพยายามปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระใช้เป็นวิปัสสนาญาณแต่ความจริงก็ใช้บางสกุลผี ว่าอนิจจาวสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปายธรรมจะทำนิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปัชชิตวานิรุชชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังบูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นเชื่อเป็นสุข นั่นก็หมายความถ้าเราต้องการความสุขจริงๆในพ้นจากความทุกข์ก็ต้องเป็นคนไม่มีร่างกาย คนไม่มีร่างกายจะมีได้ยังไงก็มีได้เฉพาะหนึ่งเราตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหาร โดยเฉพาะอย่างนี้อย่างยิ่งเวลานี้เราจะไม่ห่วงร่างกาย ร่างกายจะปวดจะเมื่อยเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะแก่เป็นธรรมดาของร่างกาย ทางธรรมดาร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะตายเป็นธรรมดาของร่างกาย ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แก่ก็มีป่วยผลที่สุดก็มีตาย ต่อจากนี้ไปเมื่อร่างกายนี้สลายตัวไม่ไรเราต้องการจุดที่มีความสุขใหญ่มีความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์ก็คือพระนิพพาน